สวัสดีครับเอาไม่รู้จะโดนโทรศัพท์ใครหรือเปล่าไม่รู้แต่ยักษ์ใหญ่ใจดีฮะน้ำมนต์มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนได้ลูกบาน
เราเสื้อแดง Never die เสื้อแดงไม่มีวันตาย Never die
ไม่เจ็บไม่จนไม่มีวัน
ถูก
ไม่เจ็บไม่จนให้เหนือก็ลูก
แม่ร้องไห้อีกแล้วเมื่อกี้ยังไม่ร้องเลยกินกันตั้งแต่เช้าแม่ยังไม่ร้องเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ หายเจ็บหายไข้นะจ๊ะ จ้า จ้า
อ่าหนูรักจ้า
ให้รวยกันสู้เขาได้นะลูกนะ
จ้า สู้สู้สู้
เรามันคนเรา
ไปแล้วหนาว ป้าเล่นสนาวเลย
คุณฟอร์ดคุณฟอร์ดอีกภาพคุณฟอร์ดนะคุณฟอร์ด
ลูกตายได้ลูกเพียบเลย
คุณฟอร์ดอีกภาพหนึ่งอีกภาพชิดชิดชิด แม่แม่
ใจมากๆเออ ไม่เจ็บไม่จนกันนะลูกนะรวย
หกสามหกสามออกไปแล้วหกสาม
แม่ขาตาสีแดงค่ะแม่
ทานน้ำนะแวะกินขนมจีนก่อนพี่น้องเรามา ขอบคุณครับขอบคุณพี่ว่าพี่น้องเสื้อแดง ผ้าอะไรถนนผ้าสีแดงเนี่ย